โอ้ย โอ้ยคอหัก คอหักแล้ว โอ้ยโอ้ยคอหัก ไอ้คอโอ้ยสัตว์มึงเป็นไอ้นี่ล่ะ เหมือนกูดูจุลศิษย์ปาร์คอะ เหมือนมา <coughs> จุลศิษย์ปาร์ค ไม่ไหวกับมึงแล้ว เป็นอะไรแล้วตกใจเลยบ้าบอเลย
พี่ขบเป็นไลออนคิงต่างหาก ว้ายเก้าอี้
แล้วโดดลงก่อนเลยนะไอ้อ้วนแหมไหวจริง
เก้าอี้ สวัสดีครับผมชื่อตะขบครับ
คอกูเกือบหักเมื่อกี้ นี่ถ้ากูไม่ได้คว้ากระบี่อายสิทธิ์ ดาบที่ตกทอดมาถึง32รุ่นตั้งแต่สมัย พระเจ้าเหา เสียงอะไรวะ
เสียงอายสิทธิ์
ผู้ครอบครองดาบ
ผู้ครอบครองดาบ
ก่อนที่จะตกทอดมา
ก่อนที่จะตกตอนมา
ครับ
ไปส่งมาแล้ว
ยัง ครับ เจ้าเห็นไหมนี่คืออะไร เจ้าเห็นไหมนี่คืออะไร ฮะ เจ้าทำไมไม่ทำกับพ่อเหมือนเมื่อกี้อีก ตีตัวยังไม่ทันได้ตีเลยอย่าลองสิ ไม่ตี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 เจ็บละหนูเจ็บละ พ่อเก็บไม่นั่ง พ่อจะเก็บ อย่าอึกอักนะเก็บ ไม่ไม่ไม่ ไม่โอเค โอเค good boy just put there okay high five high five high five okay high five okay one hug come on baby ไม่ใช่ฝรั่ง
ต้องหมุนรอบ
โอ้มาแล้วไหวมากเลยโอ้มาแล้ว พอแล้วคอเคล็ด ทำไมอยู่คอเคล็ดวะ ไอ้ขบเหยียบเมื่อกี้
ตั้งแต่เมื่อกี้ไง
พอแล้วลูกพอแล้วไม่เล่นแล้ว โอ้โหไอ้ตัวเล็กมึงนี่ตัวเล็กเนาะ พอแล้ว เฮ้ย